ถ้าเราปลูกได้แบบนี้ก็ดีนะ เนี่ย ถ้าเราปลูกได้แบบนี้ก็ดีนะ สวยแน่นเต็มทุกฝักเลย ถ้าเรามีมะพร้าวทึนทึกเนาะเราก็ไอขูดมะพร้าวใส่นะ FC แต่ว่าอันนี้เราไม่มีมะพร้าวทึนทึกเราก็จะต้มใส่น้ำตาล ต้มใส่น้ำตาลแล้วก็ไปซื้อกะทิใส่นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะ ใส่แค่รู้ว่าใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้านั่นแหละค่ะ ปลาร้า น้ำปลาร้าลงไปแล้ว มันจะเข้ากันไหมหมูแดดเดียว แต่ถ้าเป็นไก่นะโอเคนะ FC หมูแดดเดียว เราก็จับแกงได้นะ FC หมูแห้งหมูแดดเดียว มันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะผักหวานไม่ต้องแช่น้ำนะ FC นะ แค่ล้างก็พอ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเดือดแล้วเราก็เทหมูแดดเดียวนะคะ นี่ลงไปเลย เดี๋ยวให้หมูสุกนะคะ ให้หมูสุก ให้น้ำเดือดๆได้ที่ก่อน ค่อยใส่ผักหวานลงไปนะคะ นี่ก็มันเป็นฟอง วันนี้ลูกๆไม่มาแอวเลยเนาะ สงสัยกินอิ่มเมื่อคืนนี้ยังไม่มาแอวเลย ปกติถ้าเขาหิวเขาจะมาแล้วป่านนี้นะ ตั้งแต่แม่ดายังไม่ตื่นเลย ตั้งแต่แม่ดายังไม่ตื่นเลยเขาก็จะมาแล้ว เมื่อคืนนี้เขากินอิ่ม กินอิ่มนอนหลับก็เลยไม่มากวนแม่เลย มีแต่เจ้านำโชคนี่แหละ อยู่นี่ตลอดเวลา สุดยอดแล้วนะ FC แต่ว่าเผ็ดมากเลย เผ็ดมากเลยนะ สวัสดีค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่คือผักหวานที่เราเตรียมนะคะ เร่งไฟแรงๆ ปึ๊บ ผักหวานลงไป นี่นะคะผักหวานต่อให้เหี่ยวขนาดไหนนะคะถ้าผักหวานเราไม่ได้แช่น้ำนะคะมันก็จะเขียวงามนะคะ ไม่ต้องนานนะเอาแค่สุก ไม่ต้องใส่แมงลักนะคะทีเดี๋ยวกินสะอมเดี๋ยวกินผักหวานหายหมด ถ้าใส่สะอมนะโอเคอันนี้ต้นหอมนะคะถ้าเรามียอดผักติ้วนะคะ FC ใส่ยอดผักติ้วสัก3ยอด รับรองค่ะอร่อยสุดยอดเลยนะ แต่ว่าอันนี้เราไม่มีเนาะ ถ้าเราแกงไม่สุกมันก็จะออกฝาดๆนะผักหวาน ถ้าเราสุกเกินไปก็มันก็ไม่อร่อยนะ สุกเกินไปก็ไม่อร่อย แค่นี้โอเคละ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป เสียดายไม่มียอดผักติ้วแถวนาเราไม่มีผักติ้วเลย ได้แล้วนะคะแกง ผักหวานใส่หมูแดดเดียว นี่ สุกแล้วปิดแก๊สก่อนนะเดี๋ยวให้ต้นหอมมันสุกอันนิดนึงไม่งั้นมันจะเสียไว ค่ะนี่ ข้าวโพดที่เรานึ่งสุกแล้ว เราก็จะใส่ถุง ความจริงเราต้องเอาใบตองมาห่อนะเนาะ แต่ไม่เป็นไรรีบ ไม่ต้องห่อแล้ว ใส่แบบนี้แหละ ของเราละ ใส่ตะกร้า
มาลาไสยเดชคุณสมใจไสยเดช
ค่ะคุณแม่เพชรสมรชัยพร
จ้านี่แหละ
ค่ะก็มาถึงวัดแล้วนะคะเป็นวัดป่าจำปาดงนะคะคือถ้าไปวัดบ้านป่าห้วยบง วัดป่าห้วยบงมันไกลเนาะเพราะว่าเสือเขาก็ไม่ได้ไปนะคะผู้บ่าวบ้านนาก็กลับบ้านเนาะ แม่ดาก็เลยขับมอไซค์มานะคะ ก็เลยมาวัดป่าจำปาดงนะคะพอมาถึงวัดก็เงียบมิดซีรีนะคะยังไม่มีใครเลยนะคะ หรือว่าพระเพื่อจะไปสัน วัดไหนกันเนาะแต่ว่าเห็นเตรียมไว้อยู่นะคะน่าจะพระน่าจะไปบิณฑบาตเนาะ เห็นเตรียม ปูสาดปูเสื่อ ไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาก็ไปกับพระกันก่อนนะคะ มาถึงวัดแล้วเราก็จะนั่งรอนะคะ น่าจะไปบิณฑบาตยังไม่มา เพราะว่า เห็นเตรียมตรงนี้รออยู่ นี่จะเป็นแกง ผักหวาน แล้วก็ปิดไว้ก่อน อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวซื้อมาใหม่มันก็เลยนิ่มไป อันนี้จะเป็นแกง มันเป็นของหวาน เดี๋ยวรอก่อนเนาะ ข้าวโพดสวยมากนะคะ สวยจริงๆ แกงผักหวานใส่หมูแดดเดียว ข้าวสวยที่ซื้อมาใหม่นะคะ ใส่น้ำเยอะไปเลยนิ่มไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราซื้อข้าวมาแต่ละถุงเนาะ ก็บางทีก็แข็งบางทีก็อ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นของหวาน หอม เป็นวัดป่านะคะ วัดป่าจำปาดงเนาะ ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ